สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานจะมาทำ roastdinner สูตรคุณย่าปู่สังกะสา ย่าสังกะสีนะคะ พี่น้องค่ะ มีย่าเป็นฝรั่งก็ต้องตามใจเพิ่นนะคะ พี่น้อง ครัวอีสานก็จะมาทำเอา roastdinner มาใส่มาต้มก่อนนะคะ มีมัน มีแครอทค่ะ มี turnip แล้วก็เฮาก็จะเอามาใส่น้ำนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วครัวอีสานก็จะเอาไปต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ พี่น้อง เฮาก็มาเตรียมตั้งรอใส่เตาเลยค่ะพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็มาปิดฝารอนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมต้มกันนะคะ ทีนี้เฮาก็จะมาเป็นขั้นตอนเอาเนื้อใส่นะคะ เนื้อนี่ก็คือหมูเค็มนะคะ ครัวอีสานก็จะเอาใส่โอเว่นไว้นะคะ อบรอนะคะ บัดทีนี้เฮาก็จะมาต้มมันแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันร้อนๆออกมาจากเตาเลยนะคะ พี่น้อง ครัวอีสานก็จะเอาที่ต้มนะคะ ที่ต้มมานะคะ ก็จะมี turnip นะคะ turnip ก็คืออันหมาก turnip ที่เฮาเอามาตำเป็นแทนบักหุ่งนะคะ พี่น้อง คนต่างแดนจะรู้นะคะว่า turnip จะเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือ parsnip นะคะ parsnip เอามาอบ อันแซ่บๆค่ะพี่น้องคะ เขาจะหวานๆ จะเป็นหวานแบบว่าแซ่บนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็จะมีแครอทนะคะ ครัวอีสานจะใส่แครอท ลูกชายมักแครอทนะคะ ตัวเองก็มักคือกันค่ะ แล้วทีนี้ก็เอามารอใส่ตู้อบรอมันนะคะ อันนี้ก็คือมันครัวอีสานจะต้มนานหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือมันฝรั่งนะคะ แล้วเฮาก็มาเอาน้ำออกแล้วก็มาซั่นๆๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสูตรของคุณย่าอีกคือเก่าค่ะ ให้เขาแบบว่ากรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่าค่ะพี่น้องค่ะ ครัวอีสานก็ทำตามคุณย่าก็ดีนะคะ ก็เป็นสูตรลับของเพิ่นอยู่นะคะ นี่ครัวอีสานก็จะมาใส่น้ำมันเพิ่มค่ะพี่น้อง เพื่อจะให้เอาเข้าไปอบในตู้อบนะคะ แล้วก็จะเหลือง จะอร่อยนะคะ มาดูกันว่าจะอร่อยไหม อันนี้เฮาก็มาปิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นครึ่งทางแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ครัวอีสานก็จะมาปิ้น ปิ้นก็คือพลิกวึบเลยค่ะ พลิกวึบก็เข้ามาเข้าตู้อบเหมือนเดิมค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูเค็มที่สำเร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักเพิ่มเติมนะคะ ผักกะหล่ำค่ะ อันนี้ก็จะสำเร็จเรียบร้อยออกมาเหลืองอร่ามนะคะ บัดทีนี้เฮาก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจานของคุณย่า คุณย่าก็จะกินนิดเดียวนึงดอกค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินหลายเนาะ อันก็จะใส่มันฝรั่งแล้วก็ turnip นะคะ เพราะว่าคุณย่ากินไม่เยอะค่ะ เนื้อก็จะนิดนึง แต่ว่าลาวก็กินอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ผักกาดนี่แกชอบมากเลยค่ะ ทำให้แกโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วทีนี้เฮาก็มาใส่น้ำเกรวี่นะคะ น้ำซอสนะคะ นิดนึงค่ะ แกไม่ชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นของลูกชายนะคะ นางไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แม่ก็จะตักรออยู่นี่ล่ะ โอเคนะคะ นางก็จะกินมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนางก็จะไม่กินเยอะค่ะ สองสามอัน แล้วก็นางก็จะชอบแครอท แล้วก็ turnip ที่แม่อบไว้นะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำซอสค่ะ นางก็จักอยู่ไสดอก รอให้นางมาก็ยังบ่ทันมาอยู่ค่ะพี่น้อง สงสัยเอาจานกับข้าวไปให้คุณย่านะคะ แล้วทีนี้ครัวอีสานก็จะตักรอนาง เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นางก็จะบอกว่า ไปแล้ว มัมมี่ ฉันจะไปกินแล้ว